ขณะเดียวกันคุณผู้ชมภายในงานลอยกระทงในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนะคะก็มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยในงาน เค เค ยู Herb Fair สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยให้ผู้ที่สนใจสามารถนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ
ครับ
ที่คุ้มศรีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดรณรงค์ชัยอัครเสรณี นายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการนิทรรศการจัดแสดงผลงานการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยมหาวิทยาลัยขอนแก่น เค เค ยู Herb Fair สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลงานการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยของนักวิจัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะโดยเฉพาะผู้ที่สนใจต่อยอดในเชิงพาณิชย์โดยในงานค่ะก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะท่านรองสุเทพมณีโชติรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นตลอดจนคณะผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนก็ร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับมีลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นครับจึงมีทรัพยากรธรรมชาติต่างๆมากมายโดยเฉพาะกับผลิตผลธรรมชาติที่เรียกว่าสมุนไพรและเครื่องเทศครับที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นครับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยกองบริหารงานวิจัยฝ่ายวิจัยและก็บัณฑิตศึกษาเนี่ยได้มีการส่งเสริมและก็สนับสนุนการวิจัยนะครับรวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยมาโดยตลอดครับเพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและก็การต่อยอดในเชิงพาณิชย์ทางด้านสุขภาพมนุษย์และก็สัตว์ด้านการเกษตรด้านอาหารและก็เครื่องดื่มนะครับในการนี้ครับจึงได้ดำเนินโครงการและจัดนิทรรศการจัดแสดงผลงานการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือว่า เค เค ยู Health Fair ครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ครับที่บริเวณคุ้มสีฐานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ค่ะ